สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ วันนี้เรามาดูดวงชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีพฤษภในช่วงเดือนนะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at tarotbyluktan เลยนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Ten of Wands ค่ะ The Emperor Nine of Swords Nine of Cups The Chariot Judgment Three of Wands Six of Wands Four of Pentacles และใบสุดท้ายของคุณคือ Five of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณนะคะ งานรุ่งพุ่งแรง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของการเงินเป็นพิเศษค่ะสำหรับเดือนนี้ในมุมของการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ Four of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าการเงินของคุณนะคะ คุณจะเหมือน บริหารจัดการการเงินแบบเขาเรียกว่า conservative หรือว่าเป็นการอะไรที่แบบว่าทำอะไรก็จด หรือว่าแบบค่อนข้างระมัดระวังเรื่องการ ทำงานทำทำเงินนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะในข้อดีก็คือมีความละเอียดรอบคอบค่อนข้างสูง และมันทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่ Three of Wands ขึ้นมาเหมือนแนะนำให้เราอะค่ะ มองไปโฟกัสระยะไกล บางครั้งการที่คุณระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย หรือว่าการทำงานละเอียดถี่ถ้วนเป็นเรื่องดี แต่บางทีอาจจะขาดเรื่องของความเสี่ยง เหมือนเราอะค่ะ เหมือนเหมือนอยู่กับ comfort zone เดิมๆของตัวเอง เราอาจจะไม่กล้าในการที่แบบลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ ตัวของ Ten of Wands ขึ้นมา ตาลมองว่าตัวคุณในเดือนนี้อาจจะเหมือนกับต้องแบกรับภาระอะไรเยอะค่ะ งานคุณรุ่งพุ่งแรงมากๆ แต่สิ่งในข้อดีก็มีข้อเสียเนาะ Ten of Wands บ่งบอกว่าคุณเองอะค่ะ อาจจะเหมือนกับแบกรับภาระอะไรค่อนข้างเยอะ เหมือนกับทุกอย่างมันมาอยู่ที่คุณ ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือคุณควรจะไว้ใจคนอื่นและกระจายงานให้คนอื่นทำด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวของ Nine of Swords The Emperor ขึ้นมา คุณมีภาวะในการเป็นผู้นำสูงมากๆค่ะ แต่มันทำให้คุณเครียดวิตกกังวลค่อนข้างมาก หรือว่าทุกอย่างมันเป็นความรับผิดชอบที่ค่อนข้างสูงทำให้คุณเครียดวิตกกังวล บางครั้งเราเครียดมากๆ เราก็คิดอะไรไม่ออกเนาะ พยายามกระจายงานให้คนอื่นบ้าง มันก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับเราค่ะ เดือนนี้งานด้านของเอ่อการต่างประเทศนะคะ งานด้านของเรื่องของเอ่อข้าราชการทหารตำรวจนะคะ งานด้านของเอ่อความยุติธรรมต่างๆนะคะ ถือว่าจะโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำงานด้านนั้นก็ไม่ได้แปลว่า <laughs> เราจะไม่ปังนะ มันบ่งบอกว่างานเราอะค่ะ จะค่อนข้างแบบรุ่งพุ่งแรงนะคะ ในสิ่งสำคัญคืองานมันมาแบกเยอะค่ะ แต่ผลลัพธ์มันอาจจะได้ไม่ค่อยที่จะ ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าใบสรุปของคุณเป็น Five of Pentacles แต่มองว่าโอกาสเข้ามาค่ะ แต่มันเหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณจะต้องอดทน วันนี้งานมันอาจจะต้องมามาถาโถมอยู่ที่คุณเยอะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าทำไมอะไรเกิดขึ้น ทำไมต้องมาเกิดเรื่องกับฉัน แต่ Judgment ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณเจอค่ะ มันจะส่งผล ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ วันนี้คุณเองอาจจะรู้สึกขาดทุน แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณนะคะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วเอาไปต่อยอดในอนาคตได้นะคะ ตัวของ Five of Pentacles เป็นใบสรุปเนี่ย แต่มาว่าเดือนนี้เราอาจจะทำงานเกินเงินเดือนนึกออกไหมตัวของ Ten of Wands มันก็บ่งบอกว่ามันถาโถมเหลือเกิน บางทีเขาจ้างร้อยเราเล่นล้านอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นได้ คนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่า Five of Pentacles ยังบ่งบอกถึงภาวะในการขาดทุน อันนี้ขออนุญาตอ่านตามผ้าหน้าไพ่นะคะ บางทีเราอาจจะเหมือนกับลงทุนลงแรงไปเยอะ บางคนมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของตัวเลขก็ได้ค่ะ แต่มันเหมือนมันเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะคะ งานมันค่อนข้างเครียดค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ เหมือนเราทุ่มค่อนข้างเยอะ แต่ผลลัพธ์มันได้ไม่เท่าที่ต้องการนะคะ แต่อยากให้ดูสถานการณ์รอบข้างเนาะว่าจริงๆแล้วคุณทำเต็มที่แล้วหรือยังนะคะ ในมุมนี้ตามองว่าคุณทำเต็มที่แล้ว แล้วโฟกัสไปที่ความแบบเขาเรียกว่าแต่อยากใช้คำว่าคือเหมือนคุณดูความเสี่ยงที่คุณรับได้แล้วคุณก็ลงทุนอยู่เท่านั้นนะคะ ในมุมของตาลตาลมองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจแล้วทำดีที่สุดในจุดที่คุณทำได้ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาวันนี้เราอาจจะรู้สึกถึงการขาดทุน แต่มันจะเป็นจุดที่ทำให้เราเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมได้นะคะ ในมุมของการเงินเนี่ยเดือนนี้คุณเองอาจจะใช้เงินแบบระมัดระวังเป็นพิเศษ คุณเองอาจจะหาเงินได้เยอะก็จริง แต่ว่าด้วยความในการเป็นผู้นำของคุณนะคะ The Emperor ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงภาวะในการเป็นผู้นำ คุณเองอาจจะรู้สึกคิดไปถึงคนนู้นคนนี้ทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวลหรืออนาคตอะค่ะ คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันจริงๆ คุณอยู่กับอนาคตของตัวเองก็ได้ หรือว่าดูจมอยู่กับอดีตก็ได้ บางทีมันอยู่กับฝันร้ายเกินไปอะค่ะ คุณเครียดวิตกกังวลมากๆ คนที่จะเกิดราศีพฤษภเดือนนี้สิ่งที่อยากให้ทำจริงๆอะคือการไปรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ จะเป็นอะไรที่ดี บางทีเราเราแบบพยายามมากเกินไปเราเหนื่อยอะค่ะ มันเลยทำให้เรายิ่งคิดอะไรไม่ค่อยออก ถ้าเดือนนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ย ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองไปท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ บางคนบอกตังก็ไม่มีจะไปเที่ยวอะไรเนาะ <laughs> ลองดูอะไรที่มันแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศตัวเอง บางทีพักนั่งพักให้ตัวเองแบบ อ๋อชิลๆสบายๆได้นะคะ แต่มองว่าการเที่ยวค่ะไม่ได้บอกบอกว่าเราจะต้องไปเที่ยวไกลอะไรขนาดนั้นนะ แต่เหมือนแบบเปลี่ยน energy ตัวเองบ้าง บางทีเราแบกรับภาระอะไรมากเกินไป ถาโถมมากเกินไปอะค่ะ มันทำให้เราเครียด เรายิ่งเครียดยิ่งคิดไม่ออกนะคะ บางครั้งอะค่ะไปเที่ยวอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าก็ได้เนาะ ในเรื่องของการเงินก็เดือนนี้ถือว่า เข้ามาค่อนข้างพอสมควร แต่ว่าภาระค่าใช้จ่ายมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างเครียดวิตกกังวล หรือว่ารู้สึกว่าเงินยังต้องเป็นช่วงเวลาแห่งการอดทนนะคะ อาจจะมีภาวะขาดทุนบ้างช็อตบ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นไปตาม สิ่งที่เหมือนกับเราทำไว้ก่อนหน้านี้ มันเหมือนเป็นภาระที่เราผูกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ถึงดิวที่ต้องจ่ายนะคะ <laughs> มันอาจจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะ ในส่วนของการเรียนค่ะ ช่วงที่ผ่านมาน้องๆชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของการเรียนดีเนาะ เดือนนี้อาจจะมีภาวะในการหักโหมในเรื่องของการเรียนนะเกินไปนะคะ ต้องระวังไว้นิดนึงเนาะ Ten of Wands เนี่ยจริงๆเป็นการแบบแบกรับภาระอะไรค่อนข้างเยอะในเรื่องของการเรียนถามว่าคะแนนออกมาดีไหมไม่เท่าที่เราต้องการ เพราะสุดท้ายมันเป็น Five of Pentacles มันเหมือนขาดทุน เราคิดว่าเราทุ่มเทเต็มที่แล้ว แต่ผลลัพธ์มันออกมาไม่ค่อยได้ดั่งใจเราเท่าไหร่ค่ะ หนึ่งคือเราเครียดเกินไป การดูดวงดูดวงล่วงหน้าเนาะ คือถ้าเรารู้สึกว่าเออมันมันเครียดเกินไปแล้วมันก็ได้ผลแค่นั้นอะพยายามรีแลกซ์บ้างนะคะ หรือว่าถ้ามองมองในอีกมุมหนึ่งอะถ้าเราทำเต็มที่แล้ว เราควรปล่อยวางนะ ในที่สุดแล้วอะค่ะ คะแนนอะออกมาในเลเวลที่ไม่ได้เอ่อไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่หรอก แต่พี่ตามองว่ามันอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่เราเราคาดหวังเท่านั้นเอง มันเลยทำให้เราเครียดวิตกกังวลนะคะเนี่ยถามว่ามันทำเต็มที่แล้วไหมทำเต็มที่แล้ว แล้วก็สิ่งที่เราทำเต็มที่แล้วอะค่ะ มันก็ควรจะรับผลในตรงนั้นไปนะคะ ในส่วนของความรัก ในมุมของความรักค่ะ ชาวราศีพฤษภเดือนนี้เหมือนคนโสดเนี่ย อาจจะยังจมอยู่กับฝันร้ายของตัวเอง หรือว่าค่อนข้างปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีโอกาสที่จะมีชาวราศีเมษชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เข้ามาในความรักความสัมพันธ์รวมถึงคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาได้นะคะ ก็ถามว่าเราจะแบบรับเขาหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงนะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาก็จริง แต่ว่าดูเหมือนเราไปโฟกัสเรื่องของการงานมากกว่า หรือว่ายังอยู่กับฝันร้ายของตัวเอง คิดว่าตัวของฟ้าคนนี้ก็อาจจะเป็นอารมณ์ของการที่รู้สึกว่าเออไม่ไม่มีใครก็ได้ หรือว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอก็ได้เหมือนกันค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องกลับมารักตัวเองให้มากพอ แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ลองตื่นจากฝันร้ายของตัวเองดูนะคะ ลองดูว่าที่ผ่านมาค่ะ คุณค่าของเรามันอยู่ตรงไหน แล้วก็พี่ตามมองว่าการกลับมาดูแลตัวเองบ้าง มันจะทำให้เรามีอ่า energy ในการดึงดูดความรักมากขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ ช่วงที่ผ่านมามีอะไรก็ไม่ค่อยได้แสดงออกกันหรือเปล่า หรือว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ มีปัญหาไม่ได้คุยกัน ระวังการเข้าใจผิดกันไว้นิดนึงเนาะ ถ้าถามว่ารักครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง ระวังสิ่งที่ต้องระวังก็คือการน้อยอกน้อยใจนะคะ ฟ้าเป็นดิโคค่ะสำหรับคนมีคู่เนี่ยบางทีมีเรื่องอะไรแล้วไม่บอกอะค่ะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนกับรู้สึกว่าแบบเออเธอ เธอรักฉันหรือเปล่า มันมีความน้อยอกน้อยใจอารมณ์ประมาณนี้ได้ แต่จริงๆรักกันไหม พี่ตาลเชื่อว่ายังรักยังรักแล้วก็มีเอ่อมีความห่วงใยให้กันและกันค่ะ บางทีเราอาจจะสนใจงานมากจนคนรักของเราน้อยใจก็ได้ ฉะนั้นพยายาม balance ในเรื่องของเอ่อ work life balance นิดนึงเนาะ คือการงานก็ดี การเงินก็ดี ความรักก็ดี พยายาม balance ให้มาก พี่ตารู้สึกว่าเดือนนี้ชาวราศีพฤษภอะค่ะ ค่อนข้างไปโฟกัสที่งาน ค่อนข้างหักโหมเรื่องงานค่อนข้างสูง จนบางทีอาจจะลืมใส่ใจคนใกล้ตัว คนใกล้ตัวของคุณยังต้องการความรักความใส่ใจนะคะ พยายามบอกรักเขาบ้าง แล้วก็เอ่อเหมือนกับให้โอกาส ให้ ให้มีโอกาสในการไปท่องเที่ยวจะปรับเป็นการปรับ energy ที่ดีมากๆ ใส่ใจแล้วก็เหมือนกับให้โอกาสในเรื่องของความรักของคุณบ้างก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เดือนนี้ที่ต้องระวังก็คืออาการน้อยใจเท่านั้นเอง มันไม่ได้มีไพ่ที่ขึ้นมาว่ามีมือที่สาม หรือว่ามีลักษณะของการที่แบบมีการนอกใจนะ แต่อาจจะมีภาวะน้อยใจหรือว่ามีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่บอกกัน บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออมีปัญหาแต่ไม่ได้บอกเขาทำให้อีกคนนึงเข้าใจผิดได้ ฉะนั้นระวังตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ ในส่วนของ เอ่อคำแนะนำ เดี๋ยวพี่ตาลหยิบไพ่เป็นไพ่บำบัดเงินให้นะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับเราเนาะ อืม บงการข่มเหง เงินคืออำนาจ เครื่องมือแห่งอำนาจ คนที่ใช้บงการคนอื่นกระควบคุมทำให้อาจรู้สึกผิดได้ value ค่ะ อีกอันนึงเนาะ ย้ายการเสพติดค่ะ วันนี้ตามองว่าอย่างนี้ค่ะ คือถ้าไพ่จะแนะนำเนาะ เงินเป็นคือเครื่องมือ แห่งอำนาจที่ใช้บงการคนอื่นควบคุมทำให้อายรู้สึกผิดได้ value นะคะ แล้วก็ย้ายการเสพติด เอ่อ พี่ตามองว่าไพ่กำลังแนะนำให้ชาวราศีพฤษภอะค่ะ อย่าใช้เงินเป็นแบบ อย่ามองเงินเป็น priority หรือว่าอย่าไปโฟกัสว่าต้องหาเงินบางครั้งความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนาะ ทั้งเรื่องเงินด้วยเหมือนกัน คือเราอย่าเอาเงินไปเป็นเป็นตัวนำในการบังคับคนอื่น เรื่องของความรักเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ให้เงินแล้วมันจบไง <laughs> นึกออกไหม เห็นคุณค่าของกันและกันค่ะ เราต้องเห็นคุณค่าเห็นเนื้อแท้ของคนที่เรารัก สิ่งสิ่งสำคัญจริงๆแล้วอ่ะ เราเป็นอะไรที่เรา อะไรที่เราให้ค่ามากที่สุด บางคนไปโฟกัสผิดจุดเยอะมากๆนะคะ ที่มาดูดวงส่วนตัวกัน คือบางครั้งอะค่ะ ผู้หญิงอะ ผู้ชายหลายคนอะ มุ่งเป้าไปที่เรื่องของการประสบความสำเร็จ แต่ในขณะที่ผู้หญิงจริงๆอะ เขารู้สึกว่า เออ เขาไม่ได้ต้องการแบบเงินทองอะไรมากมาย แต่ขอให้คนที่เรารักอะ เห็นคุณค่าของเรา นี่ตามมองว่าคนราศีพฤษภต้องรู้จักตรงนี้ให้มาก คือมันมีเกณฑ์ที่แฟน แฟนจะน้อยใจกลับต้องกลับมาเห็นคุณค่าค่ะ ว่าคนรักของเรามีค่ามากแค่ไหนนะคะ สุดท้ายย้ายการเสพติดค่ะ สิ่งหนึ่งเกิดได้ เพราะเราใส่พลังงานให้สิ่งนั้น เมื่อเราหยุดพฤติกรรมที่แย่ ให้ย้ายพลังงานมาทำสิ่งดีเพื่อทดแทน วันนี้ค่ะ ถ้าวันนี้เราไปเสพติดในเรื่องของการงาน ที่ตารู้สึกว่าเดือนนี้คนราศีพฤษภอะมากงานมาก <laughs> อันนี้อ่านตามหน้าไพ่นะ คือมากมากงานมากอะพยายามรีแลกซ์ตัวเอง พยายามกระจายงานให้คนอื่น พยายามเห็นคุณค่าของความรัก พยายามที่จะ ที่เรามองว่าแบบย้ายบ้างอะค่ะ อย่าไปโฟกัสงานอย่างเดียวนึกออกไหมชีวิตทุกอย่างไม่ใช่ที่งาน งานอาจจะสร้างเงินให้กับเรา แต่พอเงินมันไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็มานั่งเสียใจอีก สิ่งสำคัญค่ะ อย่าแบบอย่าอย่าเอาเงินมาเป็นแบบเป็นตัวตั้ง แต่มองว่าคือถ้าเราเป็นตัวเงินเป็นตัวตั้งเนี่ย ขอทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวจริงๆหรือเปล่า เพราะจริงๆอะครอบครัวเขาอาจจะต้องการเราอยู่ในในทุกๆโมเมนต์ในความสัมพันธ์ของเราก็ได้เนาะ ในส่วนนี้เนี่ยในส่วนของคำแนะนำพี่ตามมาว่าต้องกลับมาเห็นคุณค่าของความรัก เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ จัด priority ให้ชัดค่ะว่าจริงๆแล้วอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อย่าบ้างานจนลืมละเลยละเลยคนในครอบครัวนะคะ ก็จะประมาณนี้ได้เนาะ ในส่วนของ การงานการความรัก ในด้านของสุขภาพเดือนนี้อย่างที่บอกหนึ่งคือระวังเรื่องของ ความเครียดวิตกกังวลภาวะในการที่เราเป็นผู้นำเนี่ยความเครียดมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จริงแต่เราพยายาม release ได้มีอะไรปรึกษาคนรอบข้างได้ค่ะคนรอบข้างเนี่ยจริงๆแล้วเขาพร้อมจะช่วยแต่พอเราเหมือนแบบเราตัดสินใจไปแล้วตัดสินใจไปแล้วเงี้ยบางทีเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาหรือเปล่าพยายามกระจายงานคนอื่นบ้างคุณจะแบบดีขึ้นได้การนั่งทำงานนานๆความเครียดที่สะสมระวังไว้นะคะเพราะว่าความเครียดเนี่ยมันดูเหมือนเป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้ร่างกายเรารวนนอนไม่หลับนะคะระวังไว้นิดนึงเนาะมันอาจจะทำให้เรามันเหมือนพี่ตาลคิดว่าแบบ Judgment ขึ้นมามันเป็นไพ่ของเอาบางคนเขาแปลว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมเนาะแต่พี่ตาลอยากมองว่าเป็นโรคของพฤติกรรมการกินการอยู่การนอนพยายามปรับให้ balance นะคะบางคนเนี่ยทานอาหารไม่ตรงเวลา Five Pentacles ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเออเป็นโรคกระเพาะอย่างเดียวไม่ใช่นะแต่มันหมายถึงการที่แบบอาจจะลืมการดูแลเอาใจใส่ตัวเองการทำงานหนักจนลืมทานข้าวอันเนี้ยต้องระวังไว้นิดนึงเนาะมันอาจจะดูเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือการกินอาหารผิดสัดส่วนอันเนี้ยต้องระวังไว้นิดนึง โดยรวมอะค่ะมันทำให้ร่างกายเรารวนได้มากๆนะฉะนั้นกลับมาดูแล balance ดีๆอย่าไปเสพติดในสิ่งที่ผิดพยายามแบบอยู่กับสิ่งที่ถูกต้องใช้ชีวิตให้ balance ให้ได้ค่ะปรับจูนตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของโรคของพฤติกรรมวันนี้ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นได้ปรับเปลี่ยนไปร่างกายของเราก็จะดีขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะในส่วนของการทำบุญเดือนนี้ลูกตาลแนะนำเป็นการทำบุญลงศพการทำบุญให้กับคนยากไร้นะคะการทำบุญให้กับคนที่เป็น ผู้อาวุโสต่างๆนะคะ บ้านพักคนชราต่างๆ จะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้นะคะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดค่ะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุปการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ